อันนี้เป็น เนยช็อกโกแลตใช่ไหมครับ อันนี้เป็น เนย original นะ ตัวนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ค้านี่
อ๋อเป็น
เพิ่งเคยเห็น
กรอบค่ะ
อบกรอบนะเดี๋ยว
ขนมปังชนิดเดียวกัน
อันนี้เนยที่ใช้เป็นเนยอะไรครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์นะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านขนมปังปิ้งนะครับ เตาถ่านครับผมวันนี้มาอัปเดตกันครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับ คุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีคุณแม่ค้านะครับสวัสดีทั้งสองคนเลยคุณแม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ นี่คุณลูกค้ามาพอดีเลยครับผมครับผม โชคดีนะครับ อันนี้เป็น เนยช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น เนย
อืม
original นะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ค้านี่
อ๋อเป็น
เพิ่งเคยเห็น
ตัวนี้เป็นแฮมค่ะแฮมเสียบสลับขนมปังค่ะขนมปังสไลด์บางค่ะแล้วก็จะมี
อ๋อ โอเค
โบโลน่าแล้วก็มีไส้กรอก
โอเคอย่างนี้คุณแม่ค้าขายยังไงครับ
ก็ไม้13เท่ากันค่ะรวมกันได้ค่ะ2ไม้ 25เหมือนกัน
รวมอ๋อรวมกันได้นะครับผมตัวนี้งวดที่แล้วเราถามไปแต่ว่ามัน
ได้ค่ะ แบบอบค่ะแบบอบกรอบค่ะ
อบกรอบนะเดี๋ยว
เป็นขนมปังชนิดเดียวกันค่ะ
สุดยอดเลยขายยังไงคุณแม่ค้า
อ่ากระปุกละ25 บาทค่ะ
กระปุกละ25 บาทโอเค
ใช่ค่ะ
งวดที่แล้วมาคนลุมเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหแต่วันนี้ผมมาเร็วนะครับเพื่อนๆ ผมมาน้องเขากำลังจัดร้านอยู่พอดีอันนี้เนยที่ใช้เป็นเนยอะไรครับผม
ก็เป็นเนย เนยทาขนมปังเนยเทียมนี่แหละค่ะ
เนยเทียมนะเป็นจืดหรือเป็นเค็มฮะ
เป็นเค็มค่ะ
อ๋อนี่พอจะบอกยี่ห้อได้ไหมใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ที่ร้าน
ตอนนี้จะมาเป็นเนยที่สั่งแล้วก็มาผสมเอาเองอะค่ะจะไม่ได้ใช้แบบสำเร็จรูปอะค่ะ
อ๋อมาผสมสูตรเฉพาะเลยแล้วมีขายไหมเผื่อเพื่อนๆสนใจ
ใช่ สั่งได้ค่ะ
อ๋อสั่งได้นะโอเค โหนี่กำลังปิ้งเลยนะ โอเคงวดนี้เป็นใช้เตาถ่านเลยนะคุณแม่ค้าครับ
ค่ะ
ใช้เวลาปิ้งนานไหมครับ
ก็จนกว่าขนมจะดู ออกเหลืองๆกรอบๆค่ะ
อ๋อ โอเคเรื่อยๆนะ
กว่าจะกรอบ ใช่ค่ะใช้เวลาให้แห้ง
โอเค นี่ครับ ให้แห้งนะ แล้ว
ถ้าไม่แห้งมันจะเลี่ยน
อ๋อถ้ามันไม่แห้งแล้วมันจะเลี่ยนใช่ไหม
ใช่
โอเคเลยเป็นเคล็ดลับอีกอย่างนะครับเพื่อนๆนี่เราต้องใช้ไฟประมาณไหนครับคุณแม่ค้า
ต้องใช้กลางๆค่ะไฟแรงไม่ได้ก็มันจะไหม้แล้วข้างในมันจะไม่กรอบ
ไฟ อ๋อต้องใช้ไฟกลางๆนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องคอยกลับไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะโอเค นี่ครับเพื่อนๆรวมได้นะครับ คุณแม่ค้าครับเดี๋ยวสอบถามนิดครับ ตอนนี้ขายที่ไหนบ้างครับผม
ตอนเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นที่หน้าบิ๊กซีเคหะพระราม 2ค่ะ
ครับผม แล้วก็
วันอาทิตย์ก็เช้าวันอาทิตย์ก็จะขายที่วัดสหกรณ์ค่ะ แล้วก็
ครับผม
เช้าเย็นวันจันทร์ก็จะขายที่วัดสหกรณ์
ครับผมเอ๊ะอย่าง หน้าบิ๊กซีนี่เราขายตั้งกี่โมงครับ
ตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะจนถึง9 โมงครึ่งโดยประมาณ
อ๋อแล้วอย่างวันจันทร์เนี่ยครับ
วันจันทร์ก็ประมาณบ่าย 3 โมงจนถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
อ๋อครับเพื่อนๆแล้วก็วันอาทิตย์ล่ะครับคุณแม่ค้า
วันอาทิตย์ก็6 โมงเช้าถึง9 โมงกว่าเหมือนกันค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ คุณแม่ค้าครับเดี๋ยวรบกวนอีกอย่างครับตอนนี้อยากทราบขายวันหนึ่งได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับผม
ก็ถ้านับเป็นไม้ก็ประมาณ200กว่าไม้ก็ประมาณ2,000ปลายๆอะค่ะ
2,000 ปลายๆใช่ไหมฮะแล้วถ้ารวมตอนเช้าตอนเย็นนะฮะ
ก็ พอๆกันก็น่าจะวันหนึ่งประมาณ5,000กว่าบาท
5,000 กว่าไม้นะโอ้
5,000กว่าบาท
5,000 กว่าบาทนะโอเคแล้ว
ค่ะ
รายได้ครึ่งๆไหม
ครึ่งๆได้อยู่ค่ะ
ครึ่งๆนะ โอเค ขอบคุณมากเลย ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ค้าด้วยนะครับที่มาถ่ายทำนะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องอาหลงฟูดดี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับร้านปูปิ้งปังนะครับเพื่อนๆขนมปังเสียบไม้ครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม